สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ BMW iX ในรหัส 40 ทั้งตัวสปอร์ตและก็ตัวธรรมดาเป็นรุ่นล่าสุด เดี๋ยวเราจะมาลองขับในสนามปทุมธานีสปีดเวย์เป็นลองขับครั้งแรกของทางผมด้วย และตอนนี้นะครับ ทาง BMW เปิดตัว iX 40 เป็นชุดแต่งแบบสปอร์ต จะเหมือนในรหัส 50 เลยแค่การตกแต่งสีสันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ชุดแต่งเนี่ยเท่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ไฟหน้า laser light ชุดแต่งแบบ M Sport ตรงนี้ใส่เข้ามาให้เป็นสามเหลี่ยมสีดำเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันมีที่ล้างกล้องหน้าก็ใส่เข้ามาและโลโก้สำหรับเติมน้ำยาล้างกระจกนี่เป็นแบบนี้เช่นเดิม ส่วนในรหัส 40 ซึ่งเป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะถูกกว่าอยู่ที่ 4.999 แต่คันนี้ 5.299 ล้านบาทนะครับ นี่ตรงนี้ก็ชุดแต่งเรียบร้อยขึ้นนะ เราเห็นเลยว่าชุดกันชนเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเส้นสายเรียบขึ้นก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้จะดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแต่พอตรงนี้ดูสปอร์ตทันสมัย แต่กระจังหน้าไฟหน้า laser light ระบบหลบหลีกรถคันข้างหน้ายังคงมีมาให้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ แตกต่างแค่การตกแต่งเท่านั้น แน่นอนครับว่าตัวล้อเนี่ยให้ลายมาเหมือนกัน แต่ตัวเบรกคาลิเปอร์แตกต่างกัน ในตัวธรรมดาจะไม่มีสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนี้ให้สีน้ำเงินมาให้นะครับล้อเนี่ยใหญ่โตถึงขนาด 22 นิ้ว ช่วงล่างถุงลมปรับระดับได้ แต่ลายทั้งคู่ในรายราคาต่างกันแต่ล้อเนี่ยเหมือนกันต่างแค่ตัวเบรกที่เล่นสีแตกต่างกันเซ็นเซอร์รอบคันก็มีมาให้ กระจกมองข้างเหมือนกันนะครับ กล้องรอบคัน blind spot ไฟเลี้ยวในตัวครบเหมือนกันคือต้องบอกตรงว่าแตกต่างกันเรื่องของสเปค มอเตอร์กำลังแบตเตอรี่ แล้วก็การตกแต่งเท่านั้น เมื่อเปิดเป็นแบบนี้นะครับ ไฟฟ้า frameless เช่นกันนะครับ ตกแต่งสีดำแถมมีประตูดูดมาให้นะครับเนี่ยนี่ดูดแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าออปชันภาพรวมเนี่ยทั้ง 2 คันเนี่ยผมว่าเขาให้มาเหมือนกันมากๆ ส่วนที่ชาร์จนะครับอยู่ในด้านขวาด้านหลังของตัวรถ AC DC ตัวเนี้ยตัวสปอร์ตเนี่ยจะได้ความไวเท่ากันนะครับระหว่าง 2 ตัวนี้คือชาร์จไวเท่ากัน แต่ถ้าเป็นตัว 50 เนี่ยจะได้ 195 กิโลวัตต์แน่นอนว่าในรหัส 40 เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสปอร์ตกับตัวธรรมดาแตกต่างกันเรื่องของไฟท้ายครับ ตัวนี้ไฟท้ายสีแดงแบบไม่ใช่รมดำนะ เป็นสีแดงแบบนี้เลย นี่คือไม่ต้องเปิดไฟก็เป็นสีแดง แต่ถ้าเป็นแบบสปอร์ตก็ได้ไฟแบบตัว iX 50 เลยนะครับ เป็นสีเทาๆ ถ้าไม่เปิดไฟก็จะไม่เห็นว่าเป็นสีแดง รหัส 40 X Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ rear bias เล็กน้อย เมื่อกี้เราไปท้ายปัดกันมา รวมถึงชุดกันชนล่างอันนี้แบบสปอร์ตแบบเดียวกับ iX ในรหัส 50 นะครับ ไฟท้าย 2 ชุดตรงนี้ อันนี้เป็นไฟสำรองนะครับ เป็นไฟถอยต่างๆ ส่วนไฟหลักก็คืออยู่ข้างบน แต่เขาจะไม่มีไฟ 2 ชุดแบบพวก AUDI นะ เพราะว่าเขาแทรกไฟชุดที่2เนี่ยไว้ในฝากระโปรงท้าย ไฟชุดที่ 2 เมื่อเราเปิดขึ้นไปปั๊บ ไฟตรงนี้ก็จะติดแทนนะครับ หน้าตาแบบนี้แหละ เน้นใช้งานให้เห็น เป็นหลักนะครับ แต่เราจะเห็นลวดลายคาร์บอนเนี่ยไม่ใช่สติกเกอร์นะ เพราะว่าโครงสร้างคันนี้เป็นอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเนี่ยคือความพรีเมียมความโดดเด่นของตัว iX เขาแหละ ห้องสัมภาระท้ายพับเบาะได้ 3 ส่วนนะครับ มีที่เก็บของด้านล่างเข้ามาให้เยอะพอสมควร รวมถึงฝาท้ายไฟฟ้าขนาดใหญ่มาก แน่นอนครับว่าภายในเนี่ยออปชันใช้งานเหมือนกันนะระหว่าง 2 รุ่นนี้ แต่แค่การตกแต่งพวกเบาะวัสดุสีพวกนี้แตกต่างกัน อันนี้คือได้แบบเดียวกับพวก iX 50 เลย ผมมองว่าเขาเสริมตัวสปอร์ตเข้ามาใน 5.299 ล้านบาทเนี่ย ภาพรวมมันก็เหลือๆแล้วนะ ในการใช้งานจริงสีก็อาจจะดู ผมว่ามันแก่ไปนิดนึง ส่วนตัวผมชอบสีดำแบบตัวก่อนหน้านี้มากกว่า คือตรงนี้จะเน้นความหรูหรามากขึ้น แต่จะไม่มีพวกสีทองเข้ามาชัดเท่ากับตัว iX 50 ที่เป็นข้างนอกรถนะครับ รวมถึงหลังคากระจกอันนี้เปิดไม่ได้ แต่เขามีระบบ กระแสไฟฟ้าที่ทำให้กระจกใสขึ้นนะครับ แล้วก็ขุ่นขึ้นได้ นี่กดเปิดปิดได้ อันนี้คือทึบอยู่นะ ก็จะเป็นฝ้าๆแบบนี้ ส่วนนี้เปิด จะเห็นว่ากระจกเนี่ยเขามีการกรองแสงมาเยอะมากนะ คือแม้จะเปิดก็ตามแต่ตัวกระจกเนี่ยก็ยังค่อนข้างมืดอยู่ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้เปิดนะ แต่จริงๆ คือเขาเปิดแล้ว ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาให้นะครับในตัว iX ถือว่าออปชั่นแม้จะเป็น 40 ผมมองว่า ซื้อได้เลย คือมันเหลือมากๆแล้วอะระบบช่วยเหลือการขี่ก็มี รักษาให้อยู่ในเลนก็มีคือครบแล้วจริงๆ แตกต่างแค่เรื่องของความแรงระยะทาง แล้วก็การตกแต่งภายนอกเท่านั้นเลย ส่วนด้านหลังนะครับก็นั่งสบายนะ ไม่มีอุโมงค์กลางอะไรแล้วเป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าล้วน มีที่ชาร์จมาให้ถึง 4 จุดในด้านหลังนะครับผมนั่งกัน 3 คนชาร์จ 4 เครื่องนั่ง 2 คนก็ชาร์จ 4 เครื่อง มีอุปกรณ์เสริมติดตรงนี้ได้แบบ BMW หลากหลายรุ่นนะครับ ข้างบนนี้ก็มี บอกเลยว่าข้างหลังนั่งสบายนะ คืออาจจะไม่ได้โปร่งโล่งมากเท่ากับพวก X7 หรือว่า X5 X5 พวกนั้น ก็ถือว่าเนี่ยลอดขาได้ แต่ถามว่าโปร่งสบายไหมถือว่ากลางๆระดับหนึ่งแล้วกันลำโพง Harman Kardon แอร์หลัง 4 ตำแหน่งแยกโซน 4 โซนทั้งหมดรอบคัน เบาะนุ่มพอสมควรแต่แอบชันไปนิดนึงนะครับ มีที่วางแก้วน้ำที่วางของอะไรให้กำลังดี รวมถึงตัววัสดุเบาะก็ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเก็บงานดีมาก แต่พวกหัวพวกนี้เล็ก headroom ต่างๆ เหลือเฟือ ถือว่าโอเคนะ ถ้าถามว่าความสะดวกสบายข้างหลังแม้จะน่าเสียดายว่าไม่มีม่านบังแดดตรงนี้มาให้นะครับ ในระดับ iX แต่พวก X5 หรือว่าพวก X7 ตรงนี้มันจะหรูหรานั่งสบายกว่าตัว iX พอสมควรครับ ซึ่งตัว iX เนี่ยคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเน้นวัสดุที่รักโลกนะทั้งคันเลย แล้วก็ให้ feeling แบบห้องนั่งเล่นนะครับ คือนั่งสบายเนี่ยเบาะแบบเป็นคล้ายๆโซฟาชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีนูนต่ำอะไร ไม่มีอุโมงค์กลาง คือนั่งตรงไหนก็แบบ สบายอะแต่แค่ อาจจะไม่ได้โปร่งโล่งมาก แต่ผมมองว่าความ feeling วัสดุโทนสีหรือว่าความโปร่งของหลังคาทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างโอเค นั่งแล้วไม่ได้อึดอัดแบบที่คิดนะครับ
นี้เราก็ลองในตัว iX นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นมอเตอร์คู่ 326 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 630 นิวตันเมตรนะครับ ตอนนี้เราขับในโหมดสปอร์ตนะ บอกเลยว่าแรงสะใจเป็นมอเตอร์คู่ด้วยแม้รหัส 40 0ถึง100เนี่ยตามสเปค 6.1 วินะครับ ส่วนช่วงล่างสามารถปรับได้นะครับ เช่นเดิมเป็นช่วงล่างถุงลมนั่นเอง เห็นรถอ้วนๆแบบนี้แต่เนี่ยลองเหยียบนะ ชอบเสียงที่ทาง Hans Zimmer เขาประพันธ์ให้มากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยแต่ความอ้วนของมันก็มีอาการย้วยๆอยู่บ้างเหมือนกันนะฮะนี่ เฮ้ยแต่ feeling ผมว่ามันเป็น SUV SAV ของทาง BM ที่มันใหญ่แต่ ขับสนุกมากๆเลยนะครับเนี่ยลองเข้าโค้ง ช่วงล่างแม้จะปรับสปอร์ตก็ตามแต่ตัวรถเองเนี่ยเซตมาให้ ยังมีความนุ่มอยู่บ้างนะครับเนี่ยคือเวลาเจอทางโยนๆก็อาจจะมีโยนอยู่บ้างเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยแต่ผมว่า feeling อัตราเร่ง 40 ก็เหลือๆแล้วนะเนี่ยในการขับขี่ในเมืองทั่วไป เดี๋ยวเราลอง lane change แรงๆดู อะไรกิ้งอยู่ได้เราจะลอง lane change นะครับ 3 2 1 โอ้ยอัตราเร่งไม่ธรรมดานะครับ นี่ เฮ้ยผมว่าพวงมาลัยเซ็ตมาน้ำหนักคือดีมากเมื่อเทียบกับตัวมอเตอร์ของมันนะรวมถึงในเรื่องของ การเซตช่วงล่างเนี่ยผมว่าคือมันติดสปอร์ตแต่มันมีความนุ่มแบบผู้บริหารยังคงนั่งได้อยู่ แม้รถจะอ้วนจะใหญ่แบบนี้แต่ผมว่าช่วงล่างคันนี้เซตมาขับยังคงมีความสนุกอยู่ถ้าคนชอบขับเร็วๆนะอันนี้ถือว่าดูดีมากๆแต่ในเรื่องของอัตราเร่งถ้าถามว่าตัวนี้มันเหลือไหม 6.1 วิ 0 ถึง 100 ผมว่ามันเหลือๆแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเล่น 50 ก็ได้ ถ้าไม่ได้เน้นแบบซิ่งหรือว่าเน้นออปชั่นพวกดีไซน์ตกแต่งมากนัก เพราะว่าอย่าลืมว่ารหัส 40 เนี่ย มีช่วงล่างสปอร์ตมาเนี่ยมันจะแบบ
BM ให้แล้ว
ท้ายออกได้นะครับ เพราะว่าเป็น rear wheel bias เนาะ เนี่ยท้ายออกได้ท้ายออกได้ คือเป็น iX ที่ท้ายออกได้นะครับผมแม้จะเป็นมอเตอร์คู่ เพราะว่า BM เขาพยายามเซตรถออกมาให้ขับสนุก เน้นขับสนุกไว้ก่อน แม้จะเป็นรถ SAV ขนาดใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ และเป็นขับ 4 ก็ตาม แต่เมื่อกี้ผมเข้าโค้งและพยายามเร่ง ให้รถมันท้ายออกมันก็ออกได้ อันนี้แหละเป็นข้อดีของความสนุก Fun to Drive ของทาง BMW เราก็ขอลองขับบนถนนจริงสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำความเร็วหรือว่าลองระบบต่างๆได้ ซึ่งตอนนี้เราเหยียบซัดไปเมื่อกี้แบตเหลือ 87% รถวิ่งได้ประมาณ 284 กิโล ตามสเปคเนี่ยเป็น NEDC ประมาณ 420 นะ ถือว่าตัวนี้จะได้ระยะทางที่น้อยกว่าตัวรหัส 50 ซึ่งเป็นจุดแตกต่างหลักๆ ทั้งเรื่องของความแรงและก็ระยะทาง แต่ผมมองว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วในราคา 5.29 แบบนี้ ถือว่าเขาทำราคาได้ดีนะ ตัว 5.29 เนี่ยเป็นชุดแต่งแบบสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรหัส 40 ปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4.9 นะในราคาล่าสุดไม่รู้ว่าปีนี้มีการอัปเดตปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ตัวเนี้ยที่เป็นสปอร์ตนะครับจะเป็น 5.29 แน่นอนครับว่าเรื่องของช่วงล่างเนี่ยตัวนี้ผมเซตแบบสปอร์ตเนอะไม่เป็นช่วงล่างถุงลมแต่ถนนเมืองไทยเนี่ย ถือว่าเซตมาโอเค เมื่อกี้เจอถนนยับยับแต่ตัวรถก็ไม่ได้ยวบโยนมากในช่วงล่างแบบสปอร์ตนะครับรวมถึงลองความเร็วกัน 3 2 1 80 120 นะลองดูสั้นๆ 3 2 1 90 120 ครับ นี่ประมาณนี้ ซึ่งต้องบอกว่าตอนดึงเนี่ยตอน 80 120 ผมว่ามันไม่ค่อยดึงเยอะเท่าไหร่ ด้วยในรหัส 40 ด้วยอาจจะเป็นแบบ เน้นขับเรื่อยๆ ชิวๆมากกว่า คือกระทืบปั๊บ มันจะไม่ได้ดึงหลังติดเบาะ ถ้าเริ่มจากความเร็วประมาณ 80 120 แบบนี้ครับ คือเกินความเร็วปลายๆและแรงดึงจะไม่เยอะ แต่ช่วง0ถึง100เนี่ยผมมองว่าแรงดึงเขาค่อนข้างเยอะเลย ส่วนเรื่องของการเก็บเสียงตอนนี้ความเร็ว 150 นะครับนี่ เสียงลมมีเข้ามาเพราะว่าอย่าลืมว่าคันนี้เป็นกระจกแบบ frameless นะครับ คือไร้กรอบทำให้การเก็บเสียงผมมองว่าจะสู้พวก X5 พวกนั้นไม่ได้ แต่ก็ถือว่าทำดีในแง่ของการเก็บเสียงถนน เสียงรอยต่อถนน รวมถึงเสียงการเร่งเนี่ยผมชอบมากๆเลย โคตรชอบคือ รถไฟฟ้าหลายๆคันนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเสียงสังเคราะห์เวลาเร่งเท่าไหร่ ก็มีพวก EQS ก็จะมีของ BMW ก็มีแต่พวก Volvo พวกนี้หรือว่า AUDI เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเสียงแบบนี้เท่าไหร่นัก แต่ผมว่าพวกนี้เสริมการขับขี่ได้ดีมาก แต่บางคนก็อาจจะรำคาญเนอะอยากขับรถไฟฟ้าแบบเงียบๆก็แล้วแต่ชอบ ส่วนช่วงล่างพวงมาลัยในความเร็วสูงตอนตรงๆเนี่ยผมว่าเขาเซ็ตมันนิ่งมากนะ นี่ เนี่ย โอเคเลยน้ำหนักพวงมาลัยรวมถึง ช่วงล่างแบบสปอร์ตไม่ได้แข็งแบบที่คิด อันนี้คือเซ็ตมาเน้นคนนั่งสบายมากกว่าตามระดับพวก X5 ก็ประมาณนี้อารมณ์คล้ายๆกันเลย ส่วนระบบช่วยเหลือการขี่นะครับ ก็ ควบคุมพวงมาลัยให้นะครับ เหมือนกับตัว iX3 ที่เราเคยขับ แต่ไม่ได้มีระบบว่าช่วยแซงอะไรให้ ตัวนี้ยังไม่มีใส่เข้ามา การเกาะเลนถนน หรือว่าการรักษาความเร็วระยะห่าง เซตมาได้โอเคนะ เนี่ยประมาณนี้ 120รวมถึงถ้าปล่อยพวงมาลัยนานก็จะมีไฟเตือนเหมือนตัว iX3 ที่เราเคยรีวิวไปนะครับ ไฟขึ้นตรงนี้ แต่ที่ชอบคือพวงมาลัยแบบนี้ รู้สึกว่ามันจับถนัดขึ้นพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเราลอง80 120 ในตัว iX กันนิดนึงนะครับ โหมดสปอร์ต 3 2 1 มันจะดึงไม่เยอะเท่าไหร่ 120 3.6 วิ ดึงไม่เยอะแต่เลขไวเอาเรื่องนะครับ คือด้วยพละกำลังของมันอาจจะดูแบบไม่ได้หลังติดเบาะแรงบิดโหดๆพวกนั้น แต่ตัวเลขกลับดี 3.6 วิโดยประมาณนะครับในโหมดสปอร์ตไปแค่นี้ถือว่าในการเร่งแซงรถบรรทุกหรือว่าเนี่ยในการออกขวาเร่งแซงปุ๊บ เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วเหลือเฟือแล้วในรหัส 40 กับเทียบราคานี้ผมว่าคนที่ชอบ BM แล้วก็อยากได้รถไฟฟ้าที่เป็นรถครอบครัวได้แล้วก็แรงได้ ตัวนี้ถือว่าเหลือๆแล้ว เมื่อกี้ผมลองในความเร็วประมาณ 120 ขึ้นนะครับ คือถ้าเจอถนนแบบนี้ มันจะมีอาการโยนอยู่บ้างเล็กน้อยนะ คือมันจะไม่นิ่งเหมือนพวกรถสันดาปหรือว่าไฮบริดของทาง BMW ที่ผมเคยลอง คือพวกนั้นนะเหมือนเขาจะเซตมาให้แบบ แข็งกว่านี้ แต่พอเป็น iX เนี่ย รู้สึกเลยว่าเขาเซตมามีติดนุ่มอาจจะด้วยแบตที่อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ในส่วนของใต้ท้องรถแบบนี้ทำให้มันมีแรงหน่วงๆอยู่บ้างนะครับเนี่ยเจอถนนแบบนี้มันจะแบบโยนๆนิดนึงคือปรับช่วงล่างแบบสปอร์ตสุดแล้ว ถามว่าถ้าคนชอบซิ่งช่วงล่างตรงนี้เซตมากลางแล้วกัน ถ้าในระดับราคานี้นะครับก็จะมีพวก Audi e-tron เนาะตัว Sportback ตัว SUV ซึ่งตัวนั้นเนี่ย ช่วงล่างผมมองว่าเขาเซ็ตมาได้ค่อนข้างดีกว่า
ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมภาพรวมพรีวิวคร่าวๆ iX ในรหัส 40 ทั้งตัวธรรมดา และก็ตัวสปอร์ตที่มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์นี้ด้วยก็ไปชมคันจริงก็ได้ราคาอยู่ที่ 5.299 ล้านบาทนะครับ ก็ผมมองว่าดีไซน์สวยขึ้นเยอะ ผมชอบกระจังหน้ากันชนแบบสปอร์ตอยู่แล้ว และการขี่นั้นแน่นอนว่าเป็นแค่ชุดแต่งที่แตกต่างกันในรหัส 40 เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าใครชอบความแรงตัว 50 ก็ราคาสูงขึ้นกว่าประมาณล้านหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน แต่ผมมองเลยว่าการขับขี่ภาพรวมคันนี้ทำได้น่าสนใจมากๆ คือเพียงพอและราคานี้ได้แบบนี้ออปชั่นล้นๆ แล้วก็การขี่ 40 แบบนี้ผมมองว่าเหลือๆและบอกเลยว่าประทับใจจริงๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในตัวการทดลองขับ iX 40 ตัวสปอร์ตและก็ตัวปกติ และในคลิปนี้ต้องขอบคุณทาง BMW Thailand นะครับที่เชิญทาง Techhangout AUTO มาร่วมงาน บอกเลยว่าสนุกแล้วก็ขับดีมากๆเลย มีการหมุนรอบๆตรงนี้นะครับ มีการเติมสบู่ให้ลื่นๆท้ายปัดด้วยนะครับ บอกเลยว่าสนุกจริงๆ และคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนั้นก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ